สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำยาอีกหนึ่งตัวนะครับ จากแบรนด์ Nice to Meet You นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Watermelon Gum นะครับเหมือนเดิม คือถ้าเกิดใครที่เคยดูผมรีวิวตัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยผมเคยรีวิวตัวน้ำยาตัวนี้ไปแล้วนะ แต่เป็นของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะไม่ใช่น้ำยา pod นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันก่อน รูปทรงก็จะเป็นขวดเรียวยาวนะครับผม ก็ขนาดจุนะครับ 30มิลลิลิตรนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ Nice to meet you เหมือนเดิมนะครับ หน้าปกทุกอย่างนี่จะเป็นเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวมาดูตัวน้ำยากัน ว่าน้ำยาจะเป็นสีใสๆเหมือนเจ้าบุหรี่ไฟฟ้าเปล่านะ เห็นไหมก็จะเป็นใสๆนะเหมือนบุหรี่ไฟฟ้าเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูดกันนะครับว่ารสชาติและกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาลองดูรสชาติและกลิ่นนะครับของเจ้าน้ำยาตัวนี้นะว่ามันจะเหมือนกับบุหรี่ไฟฟ้าที่ผมเคยรีวิวไปหรือเปล่า เรามาดูกัน รสชาติเนี่ยสัมผัสแรกเลยนะให้ความใกล้เคียงกับบุหรี่ไฟฟ้ามากเลย แทบไม่ได้ต่างกันเลยอะ่ะ ผมมองว่าน่าจะเป็นที่ตัวนิกมากกว่า เดี๋ยวผมจะลองรีดนิกดู เพราะว่าความหวานหรือความฉ่ำของแตงโมอ่ะคือได้เหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะลองรีดนิกดูนะ ยิ่งดูดเยอะยิ่งหวาน ผมบอกเลยว่าตัวนี้ให้รสชาติที่เหมือนมาก หวานเลยคือถ้าคุณจะซื้อน้ำยาที่เป็นน้ำยา pod กับน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะ ผมบอกเลยว่าไม่ต่างกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีน้ำยา pod นะครับ ตัวอื่นๆ มารีวิวให้ดูกันอีกเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ